สวัสดีครับ แซมมาแนะนำรถที่ปรับราคาลงมานะครับผมเป็นเจ้า Honda Accord สองจุดศูนย์ ไฮบริด ปี สองพันสิบแปด นะครับผม ทั้งล็อตเลยนะครับผมจะปรับราคาลงมาเหลือเพียง หกแสนสี่พัน บาทนะครับ เลขไมล์ทุกเลขไมล์นะครับ ราคาเท่ากันหมดนะครับ ใครมาก่อนก็เลือกไมล์น้อยก่อนนะครับ ที่ตอนนี้ที่แซมเช็คแล้วนะครับผมเลขไมล์ตอนนี้ที่ยังว่างอยู่ก็คือเลขไมล์แปดหมื่น ขึ้นแล้วนะครับผมจนถึงแสนไปปลายก็ราคา หกศูนย์สี่ เท่ากันนะครับ อย่างคันนี้ที่แซมเลือกที่มาถ่ายเนี่ยยังว่างอยู่นะครับ เลขไมล์แปดหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับคันนี้นะครับ รถสวยๆเลยคันนี้เลยนะครับผม ปี สิบแปด นะครับ ราคา หกแสนสี่พัน บาท เงินสดจบราคานี้เลยนะครับผมนี่กทนี้นะครับ สองแปดสี่สาม นะ ลองดูก่อนนะ ดูไฟหน้าก่อน นี่นะครับ นี่เลย สวยๆเลย ไฟ Daytime Running Light นะครับ ตรงนี้ นี่ไฟเลี้ยวนะ ไฟตัดหมอก เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับผม นะครับ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดแอร์ปกตินะครับ ซึ่งเครื่องเงียบนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับ สองพัน ซีซี นะครับ คันนี้มาลองดูก่อน อ่าดูน็อตนะครับ สวยงามเลยนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามนะ ตรงนี้เม็ดอาร์คนี้เป็นซีลจากโรงงานนะครับ ปกตินะ ดูเม็ดอาร์คอยู่สวยงาม คานแก้มขวานะครับ สวยงาม น็อตไฟหน้านี้ไม่ขยับนะ นี่ปุกยึดนะ ดูอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะครับ ต้องหน้าตาเหมือนกันนะครับผม ไม่ขยับเช่นกันนะ นี่สติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบฝาเดิมๆนะ มอกอยู่ นี่ฝาเดิมๆนะครับผม นี่แก้มด้านขวาก็ไอ้แก้มซ้ายสวย ซีลตรงโช้คสวยงามอยู่ เม็ดอาร์คอยู่นะครับ สวยงามอยู่นะ ปิดฝากระโปรงนิดนึง อ่า นะครับ ดูที่ต้องเก็บงานที่แซมดูนะครับ ก็มีในส่วนของคันนี้นะครับ มีกันชนด้านหน้า อ่า ตรงเนี้ยครับ กันชนหน้าที่ไม่ต้องเก็บงานให้นะครับผม ยางแซมเช็คนะครับ ยางเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ สัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ นะ ของ Michelin Primacy โฟร์ นะครับ นี่ ตัวนี้นี่นะครับ ชัดเจนนะ ตัวไฮบริดชัดเจนนะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่มุมกระจกข้างนะครับ มือเปิดเป็น smart keyless โครเมียมนะ กดได้เลยนะครับผม อยู่ภายใน เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม คันนี้ เป็นเบาะหนังสีดำนะ นี่เบาะหนังดำนี่นะครับ แผงข้างก็เป็นหนังดำตัดกับตัวสีดำ piano black นะครับ แต่คอนโซลจะเป็นเหมือนลายไม้นะ เพิ่มความพรีเมียมหรูหรายิ่งขึ้นนะครับผม ถุงลมนิรภัยคันนี้มีอยู่หกลูกนะครับ มีคู่หน้าสอง แล้วก็มีม่าน นี่ม่าน ม่านอีกสองฝั่งละสอง แล้วก็ที่เบาะนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เบาะอีกสองนะ สำเนาเล่มกันนิดนึง ปี สิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้า สองพัน ซีซี นะครับ เป็นเบนซินไฟฟ้านะครับผม ชัดเจนนะครับ นี่คันนี้เลย แผ่นเพจชัดเจนนะ ตอกยึดไม่มีรอยแงะแกะสติกเกอร์เช่นกันนะครับผม สวยงาม ซอกในสวยงามอยู่นะ ซอกสวยงามอยู่นะครับผม สวยงามเลยนะ มีลำโพง tweeter ด้วยคู่หน้านะครับผม อาจจะมืดนิดนึงนะครับ อ่ะ นี่ ด้านหลังสวยงามอยู่ มีม่านนะ อ่ะ ม่านอยู่ อุ้ย นะครับ ม่านจะปิดอยู่ด้านนี้นะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยนะครับผม นะครับ นี่นะครับผม ตัวไฮบริดนะครับ ชัดเจน นี่นะครับ จะมีกันชนหลังเล็กน้อยนะครับ ที่มีรอยนะครับผมนิดเดียวนะครับ คันนี้นะครับ เปิดท้ายได้จากที่ฝากระโปรงนะครับ หรือว่าภายในหรือว่าที่รีโมทได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ ตัวนี้ไม่มีล้ออะไหล่แล้วนะครับ แต่จะมีในส่วนของตัวน้ำยาเติมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวแซมหามาใส่ให้คันนี้ไม่แน่ใจว่าหายไปไหนแล้วนะครับผมท้ายเดิมๆนี่ดูน็อตกันชนนะครับรูเดิมๆนะครับ เม็ดเม็ดอาร์คอยู่ครบท้ายเดิมๆสวยงามนะ ซีลเหมือนเดิมครับเล็บจิกไปเลย อาจจะไม่เห็นชัดนะ มันมืดนิดนึง ซีลยาแนวครับ ท้ายเดิมๆแซมดูแล้วนี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบๆ ฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับ นี่กันชนสวยงามนะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำสำหรับ Accord ที่เลขไมล์จะจะเป็น แปดหมื่น แล้วนะดูสวยงามนะ สวยงามอยู่อ๋อมี Memory Seat ให้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังพร้อมกับในส่วนของตัวอ่าอ๋อเซ็นเซอร์ไม่มีนะครับ ต้องเซ็นเซอร์ไม่มีนะครับนี่ดูซอกฝั่งคนขับบ้างครับ สวยงามอยู่เลยนะครับ ดูนะ สติ๊กเกอร์ลมยางไม่มีรอยแงะไม่มีรอยแกะนะอ่ะดูซอกแก้มก็ได้อ่ะซอกแก้มด้านขวาก็สวยอยู่มาเดี๋ยวแซมพาไปดูด้านในหน่อยมาเลขไมล์นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับนี่ด้านหน้าเดี๋ยวปิดไฟนิดนึงอ่ะใช้ไม้สะท้อนครับนี่จะมีอยู่สองจอนะครับผมอันนี้จอวิทยุอันนี้จอผู้ขับขี่นะ อ่านี่ เห็นไหมครับ อันนี้เวลาเราถอยหลัง นี่นะครับ จะขึ้นที่หน้าจอด้านนี้ เราสามารถปรับมุมมองได้นะครับ นี่เราก็กดเข้าไปมุมมองกล้องมองหลังนี่ ดู นี่เปลี่ยนมุมมองได้นะครับ นี่เป็นระบบสัมผัส นี่เป็นระบบมาตรฐานนะครับ ผมหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็นี่เป็นช่องเสียบในส่วนของตัว CarPlay นะครับผมตัวนี้อยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นที่เสียบบุหรี่หรือเชื่อมต่อกล้องบันทึกหน้าครับ สิบสอง โวลต์อยู่ด้านนี้นะครับผม เกียร์อัตโนมัตินะ เป็นระบบ อี วี กุญแจคันนี้ครบคันเลยครับ สองชุด สอง ดอกชัดเจนนะครับ เป็น Push Start นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว Cruise Control ให้ด้วยนะครับ นี่เป็นระบบ Cruise Control นะครับ Cruise Control นี่ปรับสูงต่ำความเร็วนะครับ ด้านนี้นะครับผม พวงมาลัยคันนี้ที่แซมดูแล้วยังไม่มีการถลอกหรือว่าลอกนะ ยังสวยงามอยู่นะครับผมก็ปรับได้เลยคือหน้าจอหรือว่าฝั่งผู้ขับขี่ได้หมดนะครับผม แล้วก็จะมีสำหรับที่เท้าแขนก็จะมีช่องเสียบชาร์จด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำนะครับสำหรับเจ้า Honda Accord ที่ตอนนี้ไมล์จะขยับมา แปดหมื่น แล้วนะครับ รถไมล์น้อยๆ จะไปก่อนละ ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะ Memory Seat นะครับ จะอยู่ฝั่งคนขับด้านนี้ แผงข้างก็ยังไม่ถลอกถือว่าใหม่อยู่ กลุ่มนี้จะเป็นรถกลุ่มของผู้บริหารทั้งหมดนะ รถจะไม่โทรมไม่ช้ำนะครับ ก็แนะนำครับใครหารถน้ำมันไฟฟ้าราคาถูกๆประมาณ หกแสน แนะนำ Honda Accord นะครับผม ก็ยังมีอยู่ที่เลขไมล์ เก้าหมื่น ถึงแสนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไมล์น้อยสุดจะอยู่ที่ แปดหมื่น คันนี้แล้วนะครับผม รถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะ ใครสนใจโทรหาแซมล่วงหน้าก่อน หนึ่ง วันนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ก็เนี่ยลูกค้ามาดูเยอะเลย Accord นะ ก็จะหมดไปตามเลขไมล์ละ ไมล์น้อยๆก็จะไปก่อนนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะ เบอร์แซมเบอร์เดิมนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ราคา หกแสนสี่พัน บาทนะครับผม โอเคครับ ไปแล้วนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ